ฮะ
เดี๋ยวจะช่วยเลยนะ
อันนี้เป็นอะไรมานะ
ปวดหลัง
ปวดหลังอ๋อนี่ครับ
<laughs> จะได้ด้วยเราได้แบบละ
อันนี้ นะครับเป็นหมอตำแยประจำหมู่บ้านนะครับ ต้องมีตลับเวทมัด
จะชอบไหมน่ะ
เออ
အပါခေါ်မေလို့
ดูได้จำ
เออดีเว้ย
บ้านทูได้ไปละมั้ย
เลือป่ะ
เรียบบ่าเดี๋ยวเรียบบ่าดูเอาไว้ทอดเราไว้เนี่ยนึกว่า
อืม
ซากะซาอู
อืม
คุณบ้าน
นี่ว่าใจ ปลาฟังปลาไม่ดู
โอ้
อืม แน่นอนว่ะต้องมีตลับเมตรวัดด้วยนะ อืม
အခနဲ့ဖုတော့ပါ
ได้นะ อ๋อพ่อพูดคำที่ไหน
เลิศดี
ดูได้อยากไว้หนู
คือปรุงมาตายามัน มาคาเราเนี่ย
ตะกี้ถ้าจะเล่
พูดมาชู้
ได้ไปแล้วนะ
อืม
อืมอืม อืม
เฮ้ย
นี่
แรงนมสูงไป
อืม อืม
จะเล่
คือชอบ
วัดอีกแล้ววัดอีกแล้วต้องวัดอีกแล้ว
หายยัง
ก็เราด่า
เออ
ต้องวัดก่อนใช่ไหม
เนี่ย
เออ
เป็นไปได้ เบี้ยวหรือเปล่าหัวไหล่ไม่เท่ากันหรือเปล่า
ตื่นก่อนยังไม่
เออตรง
พ่อตื่นได้
อันนี้ต้องวัดอ๋อต้องวัดจากสะดือ
อ๋อตื่นได้ตื่นได้
เออ
ไกลก่อนเลย
ไม่ต้องมีค่าครูเปล่าอย่างเงี้ย
เออไม่ตรงเลย
ไม่ตรงเลย
เออ
เดี๋ยวชูด้วยท่อแหละนะ
อ้าว <laughs> เออ
เบี้ยวหรือเปล่า เฮ้ยตรงตัวตรง
เออ
อืม
มีเหรอรู้เนี่ย
อืม
นี่ไง
ชูด้วยท่อสีเนี่ย
เออ
แน่นอน
เรียบร้อย
มาชูเลยได้ไปอีก
ลูกหมูอะ บอลเอาลูกหมูตู้เชื่อมมาดิ
เออ
เรื่องไหน
ผ่าออกแล้วก็
ยืดเปล่า
ดูแลอะไรที่หรือเปล่า
เออ
ถูกว่า ปวดไม่หายอ่ะ
อ๋อ
น้องเราเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำพืชนี่หายเลย
เหรอเออ
เฮ้ยเจต้องลองนะ
ถ้ามันไม่เท่ากัน
หายนี่ต้องลองนะ
เออว่ะ เราต้องทำเงี้ยมันถึงจะยืดมาเหรอ
ตอนกระดูกมันไม่เท่ากันเนี่ย
โยนหนาไง โยนหนาก็
อืม หมอแผนโบราณเว้ย เอา เดี๋ยวนี้ตอนนี้จะเท่ากันไหม
แต่ละการวิ่ง
ก็เอาไอ้นี่ไง ลูกหมูกับตู้เชื่อมอ่ะ ให้เท่ากันแล้วอ่ะตอนนี้อาจจะเท่ากันก็ได้นะ ดูดิ
นี่บ่น่ะ เดี๋ยวจะเล่นน่ะ กูจะนี่เหรอ
เฮ้ย30กว่ามั้ง
เว้ย บ้าใจ
เอา
ยาไหม
เท่าไหม
ซื้อ
ไม่เท่า
ยอกไหม
เออ
ว่าใช่ที่นมเท่ากันหรอ
แปลกๆไว้รักษาแปลก
จ้า